ช่างไม้พลันรู้ตัวว่าค้อนในมือของเขาเริ่มควบคุมไม่ได้ ตะปูในปากกลับทิ่มทะลุกระพุ้งแก้มตัวเอง หลังจากนั้นค้อนก็ลอยกระเด็นออกไปเกือบจะโดนโจเซฟ และสาเหตุที่เป็นเช่นนี้คือ เมื่อโจเซฟไปเข้าห้องน้ำเขาพบว่าอุจจาระของเขาถูกพัดหายไป และมีเพียงทรายใกล้ๆไว้ให้เช็ด โอ้พระเจ้า เขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากออกมาโดยไม่ได้เช็ด ทันใดนั้นเขาสังเกตเห็นปลั๊กไฟใกล้ๆ ด้วยความสงสัย โจเซฟสัมผัสมันเข้าโดยตรง ผลคือเขาถูกไฟดูดในทันที แม้จะไม่ได้อยู่ในอันตรายถึงชีวิต แต่เขาก็ถูกโจมตีด้วย Stand เข้าให้แล้ว ตัวการคือผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในระยะไกล เพียงแค่เธอดีดนิ้ว ปลั๊กไฟเมื่อครู่ก็อันตรธานหายไป ไม่นานหลังจากนั้น ร่างกายโจเซฟเริ่มเปลี่ยนไป วัตถุที่เป็นเหล็กทั้งหมดถูกดึงดูดเข้าหาโจเซฟ แม้แต่ตะปูในปากช่างไม้ก็พุ่งทะลุแก้มเขา และค้อนในมือก็ลอยไปหาโจเซฟ โจเซฟกลายเป็นมนุษย์แม่เหล็ก แต่เจ้าตัวกลับยังไม่รู้เรื่องรู้ราว และในตอนที่เขาทักทายหญิงสาวสวยคนหนึ่งอยู่ แต่จู่ๆในวินาทีต่อมา กระโปรงของเธอก็ถูกเปิดขึ้นด้วยแรงแม่เหล็ก หญิงสาวตะโกนใส่โจเซฟในทันที ด่าเขาว่าไอ้ลามก โจเซฟสับสนไปหมด แต่เรื่องที่แย่กว่านั้นกำลังจะตามมา กระโปรงของหญิงชราที่เดินผ่านก็ถูกเปิดขึ้นโดยโจเซฟ อย่างไรก็ตาม เธอกลับชื่นชมพฤติกรรมอันกล้าหาญของโจเซฟอย่างมาก โอ้พระเจ้า โจเซฟรีบวิ่งหนีออกจากจุดนั้น แต่มีดและส้อมกลับลอยมาติดตัวเขา ถึงจุดนี้ในที่สุดเขาก็รู้ว่าร่างกายของเขากลายเป็นแม่เหล็ก แม้เขาจะพยายามวิ่งหนีเพื่อหลีกเลี่ยง เขาก็ยังถูกมีดและส้อมแทงเข้าที่แผ่นหลัง เขาตัดสินใจลงไปที่ชั้นหนึ่ง แต่วิกฤตครั้งใหม่กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบๆ
แขนเทียมของเขาเริ่มต้านแรงดูดติดกับบันไดเลื่อนไม่ไหว
จนเขาต้องเกร็งสุดแรงเพื่อฝืนมันไว้ ทว่าในขณะนั้นเอง เครื่องประดับบนเสื้อผ้าของหญิงสาวข้างหน้า พันรอบตัวโจเซฟไว้แน่น และดึงเขาลงกับพื้นบันไดเลื่อน โจเซฟรีบขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงคนนั้น แต่ผิดคาด ผู้หญิงคนนั้นหันกลับมาและยิ้ม บอกให้เขาโชคดี แล้วก็เดินจากไป โจเซฟรู้ทันทีว่าคนนี้ต้องเป็นผู้ใช้ Stand ที่เล่นงานเขาอย่างแน่นอน แต่ในตอนนี้เขาแทบจะปกป้องตัวเองไม่ได้ และไม่มีปัญญาไล่ตามเธอ โจเซฟตั้งใจจะใช้ Hermit Purple
กดปุ่มหยุดฉุกเฉิน
แต่เขากลับหาตำแหน่งของมันไม่เจอ ในช่วงเวลาวิกฤตนี้เอง อับดุลกดปุ่มได้ทันเวลา และช่วยชีวิตโจเซฟไว้ แต่โจเซฟไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองถูกช่วยไว้แล้ว เขายังคงตะโกนขอความช่วยเหลือเสียงดัง จนกระทั่งเขาเงยหน้าขึ้นมอง และเห็นฝูงชนมองมา เขารู้สึกอับอายอย่างมาก